ที่เสกแถลงพูดเมื่อวาน
เมื่อคืนแล้วได้ฟังไหมคะ
ค่ะ มาคะแล้วจะมีอะไรจะตอบ
ก็คงไปตามกติกาที่พูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับคือที่บอกว่าเราก็ ตั้งอยู่บนเมตธรรมที่ว่าถ้าไม่มีหลักฐานเจ้าตัวไม่ยืนยันเราก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อคืนนี้เจ้าตัวมายืนยันแล้วก็เป็นตามกติกาที่เราวางไว้นะก็คือยุติ จบ
ยุติคือความสัมพันธ์กับทางแกรมมี่เลยใช่ไหมคะ
ยุติอะไรคะพี่ติ
จบ
ไม่ใช่ศิลปินของค่ายแกรมมี่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
พี่ติได้มีการโทรคุยกับพี่เสกโดยตรงไหมคะว่าเราได้ยุติการเป็นศิลปิน
คงไม่ต้องไปคุยนะเพราะนี่มันเข้าข่ายอยู่แล้วนะเราก็ว่าไปตามกฎกติกาที่เรามีอยู่ นะคือก็เมื่อเขาเจ้าตัวยืนยันว่าเขาเสพเราก็บอกว่า ก็คงต้องเลิกคงก็หมดสภาวะการเป็นศิลปินแกรมมี่โดยสิ้นเชิง
ค่ะ
นะแต่ก็
แล้วเรื่องงานเพลงอะคะผลงานเพลง
ที่ออกไปแล้วก็พิจารณาอยู่ว่าถ้าเก็บไหวก็จะเก็บนะถ้าเก็บไม่ไหวก็คงต้องปล่อยไป นะ
ค่ะมีการจะโทรไปคุยโทรไปเคลียร์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คงไม่แหละครับคงคิดว่าเขาคงจะถ้าเขาต้องการคำปรึกษาจากบริษัทคงจะติดต่อเข้ามาคำปรึกษาเดียวคงก็ให้ไปรักษาตัวนะ
ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาอ้างว่าที่แกรมมี่เคยพูดว่าไม่ได้เจอไม่ได้อะไรเขาเลยแต่ว่ายังไปกินข้าวกับผู้บริหารหลายท่านของทางแกรมมี่อยู่
ที่บ้านพี่เสก
ค่ะ
อ๋อวันนั้นจริงๆที่ไปเนี่ยที่พวกพี่ๆเขาไปเนี่ยคือเขาไปเพื่อไปจะตามมาคุยที่บริษัท นะเราคงไม่คุยงานกันนอกที่นักเพราะเป็นเรื่องจริงๆจังก็เพื่อไปตามให้เสกเข้ามาคุยกันเถอะมาปรึกษาหารือกันว่าจริงหรือไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
นะจะได้ร่วมกันวางแผนแก้ไขหรือยังไงกันก็ว่ามาแต่ก็เมื่อเสกไม่เข้ามาแล้วเขาก็ดำเนินการเองเราก็ไม่ว่าอะไร เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเลือกทำอย่างนั้น
ค่ะแล้วในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงอะคะ
อย่างก็
ลิขสิทธิ์เพลงก็เป็นตามข้อตกลงที่มีอยู่นะฮะหมายว่าเสกตกลงอะไรกับเราไว้เราก็ว่าไปตามที่ข้อตกลงที่มีอยู่
ค่ะบอกได้ไหมคะว่าลิขสิทธิ์เพลงตกลงอะไรกันไว้
ก็เบิร์นเสกเนี่ยเขาเป็นคนที่สามารถจะเขาคนแต่งด้วยนะ produce เองเรียบเรียงอัดเสียงร้องเองเราก็เป็นสิทธิ์ที่เขาคงเอาไปร้องได้ นะ
ขอย้อนไปนิดนึงค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่เสกให้สัมภาษณ์ว่ามีคนดักฟังโทรศัพท์พร้อมกับมีคนติดตามนี้ตรงนี้
<laughs> คือ common sense อะนะคือถามว่า เราทำไปเพื่ออะไรถ้าทำอย่างนั้นอะนะเราก็คงไม่ตอบอะไรก็คงไม่มีใครทำอะไรอย่างนั้นมั้ง คือของเราเป็นบริษัทค้าขายธุรกิจบันเทิงอ่ะไม่ใช่องค์การสืบราชการลับนะ
ที่คะการที่เขาพูดถึงหลายๆผู้บริหารหลายๆท่านออกแนวอาจจะดูไม่ค่อยเคารพเท่าไหร่จะมีการฟ้องร้องหรือมีการอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ละครับคือเราเห็นใจเขานะไม่พูดตรงนี้คือเราไม่ได้โกรธอะไรเลย
ค่ะ
นะเราคิดว่าในสภาพอย่างนี้เราคงต้องเห็นใจให้กำลังใจเขาในการปรับปรุงตัว นะเราคงไม่ไปทับถมซ้ำเติมอะไรเขาเราเข้าใจสภาพเป็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นยังไงความเครียดต่างๆ ก็คงจะ ให้เขาดูแลตัวเองดีกว่า
มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกไหมคะถ้าเกิดพี่เสกหาย
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนนี่คือ
ไม่แน่นอนแสดงว่าอาจจะมีโอกาสในอนาคต
ผมว่า ถึงวันนั้นค่อยว่าดีกว่า ตอนนี้ ตัวเองได้คนเขาจะกลับมาหรือไม่เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกที นะ
ค่ะการที่พูดถึงบอสใหญ่อย่างคุณไพบูลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณไพบูลย์ได้มีอะไรคุยกับพี่เสกไหมคะ
ก็คุยก็คือก็บอกว่าสงสารมันน้องมันนะเขาเลือกไปอย่างนั้นก็อย่าไปซ้ำเติม นะแค่นี้ก็หนักหนาแล้วชีวิตคนหนึ่งโดนขนาดนี้ก็ให้เขามีสติขึ้นมาดีกว่า
ไม่โกรธไม่อะไร
ไม่โกรธ
จริงๆมี feedback กลับมาเยอะไหมคะหลังจากที่พี่เสก ออกมาแถลงข่าวอะค่ะ
ออกมาแถลงเมื่อคืนค่ะ
ชอบที่ดูในเว็บนะก็เยอะนะอ่านเองก็ได้นะ
แล้วในเรื่องของทางปปสล่ะคะที่ส่งหนังสือมาทางแกรมมี่
ก็เราก็แจ้งไปแล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้เราก็ไม่ต้องแจ้งเขากปปสก็ได้ข้อมูลเดียวกันมั้งเมื่อวานก็คงดูทีวีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็คงให้เขาดำเนินการเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเสกยังไงก็ว่าเขาไปเป็นหน้าที่โดยตรงเขาอยู่แล้ว
แสดงว่าตอนนี้ก็คือทางบปสจะดำเนินการกับเสกก็คือทางแกรมมี่จะไม่เกี่ยวข้องแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องแล้ว อันนี้ว่าไปตามกฎกติกาสังคม
ค่ะ
จริงๆแล้วอะไรเป็นจุดที่แบบทำให้แตกหักขนาดนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วคือที่บอกเราอยู่จุดเดียวว่าเสพหรือไม่เสพที่เราย้ำมาตลอดนะถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าเสพกติกาเรามี
ค่ะ
นะเราทำตรงบริษัทนี้มา28ปีจะเข้า29ปีนี่เราคงมีกติกาเดียวมาตลอดอยู่แล้ว นะถ้าเสพยืนยันมีหลักฐานว่าเสพเลิก
คือก่อนหน้านี้มีภาพอย่างเดียวก็คือยังไม่ใช่หลักฐานยืนยันแน่นอน
คือมันพูดลำบากอะมันเหมือนคนหยิบของมาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเราจะบอกว่าเสพหรือไม่ล่ะ
แต่พอเจ้าตัวออกมายืนยันนี้เลย
ก็ด้วยวาจาตัวเองก็ยืนยันก็แสดงว่าเขายืนยันแล้ว
ก็เรียกว่าหมดสัญญากับทางแกรมมี่ตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือว่า
ตอนนี้เลย
จริงๆเขามีสัญญากี่ปีอะคะ
โดยเฉลี่ยทั่วไปก็5 ปี บางคนเราเสกน่าจะเป็น 3เสกน่าจะเป็น3
ตอนนี้เหลือกี่ปีนะคะ
ปี
เสกพิเศษอีก3 ปี
เหลือ 3
3 ปี3 ปี
เป็นการต่อครั้งที่เท่าไหร่คะ
โอ้โหจำไม่ได้
แล้วทุกเพลงของพี่เสกโลโซเนี่ยเขาสามารถนำไปร้องได้
ครับ
ขึ้นคอนเสิร์ต
เลยโดยที่
คือนำไปแสดงได้ตามกติกาที่เราว่าเขาไว้นะแต่ว่าในสิทธิ์อื่นๆในเรื่องอื่นเราคงดูแลอยู่
แค่เฉพาะการแสดงโชว์ตามต่างจังหวัด
ของเขาเท่านั้น
ที่พี่เสกบอกว่าทำเงินให้แกรมมี่เยอะมากมหาศาล
พันล้าน
เป็นมากกว่าพันล้าน
อะไรเงี้ยค่ะ
ก็
ล้าน
คือบริษัทเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก่อนเสกจะอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะ
ผมว่าไปดูย้อนหลังได้นะว่ารายได้เราขนาดนั้นเราคงรวยกว่านี้เยอะเลย
ค่ะ
นะเราร้องเราเยอะถ้าคนหนึ่งทำได้ขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
บางกระแสบอกว่าเกิดการขัดแย้งเพราะว่าผลประโยชน์เรื่องเงิน
ไม่มีเลยนะที่บอกว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่ไม่เคยทวงบุญคุณใครเลย
ค่ะ
นะแล้วเราก็คิดว่ามักจะโดนศิลปินทวงแต่เราบอกว่าจริงๆแล้วเราอยู่ทำงานร่วมกันเนี่ยมันไม่บุญคุณต่อกันหรอก
ค่ะ
ก็ผลประโยชน์ก็จัดสรรไปตามพึงมีพึงได้ของแต่ละคนอยู่แล้วนะว่ามันตกลงกันไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราคงไม่พูดเรื่องบุญคุณใครมาทำให้แกมี่รวยเราทำให้เขารวยมันพูดไม่จบหรอก
ค่ะ
นะ
แต่เหมือนก็บอกเอ้ยมีศัตรูคนเดียวส่วนใหญ่คนจะพี่เสกที่พี่เสกบอกมีศัตรูคนเดียวแต่คนจะมองว่าเป็นแกรมมี่อะค่ะ
โอ้แกมี่เป็นตึกนะ หลายคน
อือหือ
ไม่มีหรอกไม่ทราบ
เขาบอก พี่เสก
มีขู่ฆ่ามี
บอก
มีอะไร
อะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ใช่
ไม่ทราบ
เห็นบอกตามยิงอะไรอย่างนี้ตามสะกดรอย
โอ้โหมัน
ต้องตามมีบอดี้การ์ดมาประกบมีอะไรทุกอย่าง
ตาม
ตอนนั้นเป็นเรื่องที่เขาคิดมั้งนะเราคงไม่ได้ทำไม่ว่าง
คือพี่ตีคิดว่าเป็นเรื่องเหมือนแบบว่าเรื่องแบบขำๆไปเลยไม่ได้ซีเรียสกับข่าวแบบ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเลย ว่าไปเหอะนะ
ไม่มีการฟ้องร้องใช่ไหมคะพี่
ไม่มีเนี่ยเขาไม่ได้หมิ่นประมาทอะไรทั้งสิ้นเราเนี่ยเป็นเรื่องเขาคิดเองก็ไม่ได้ระบุว่าเราเป็นฝ่ายไปจองล้างจองผลาญอะไรเขา
ต้องมีการเชิญเขามาฉีกสัญญาอะไรไหมคะหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องเป็นสัญญาระบุเสร็จแล้วมาต้องไม่ติด
ไม่ต้องมีเซ็นรับทราบอะไร
ไม่ต้อง
แล้วผลงานล่าสุดที่เขามีกับแกรมมี่นี่จะยืนยันว่าจะโปรโมตต่อเลย
ไม่โปรโมทนะก็ว่าไปธรรมชาติเนี่ย
ไม่โปรโมทเลย
ก็คือ
ไม่โปรโมท
ออกวางแผงตามตลาดแต่ว่าไม่มีการ
มันไปแล้วอ่ะ
อ๋อวางไปแล้ว
ใครเจอช่วยเก็บมาด้วยแล้วกัน
พี่ตีคะไปไหนคะ
เก็บมาทำบุญอะไรสักอย่างนะ
มีเพลงที่เหลือที่ทำค้างไว้ไหมคะ
มี
เยอะไหมคะพี่
ก็อีกชุดหนึ่งก็โยนทิ้งเลยแล้วกัน
คือเสร็จทั้งอัลบั้มแล้ว 11เพลงหรือกี่เพลงนะคะ
ใช่ 12มั้งหรือ14นะน่าจะ
เขาก็เอาไปใช้ได้เลยนี่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ก็เราก็ไม่ก็ถ้ามันความเสียหายมันเกิดก็ช่างมันไม่เป็นไร
โยนทิ้งเมื่อวานหรือเปล่าคะ
เมื่อคืนใช่ไหมคะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ได้ที่เสียหาย
ก็หลายล้านอยู่ ไม่เป็นไรโยนทิ้งได้